ประคองกอดหลับตา หลับตาแล้วเงียบเลยครับ มีสมาธิมีสติกับตัวเองครับ ให้กำลังใจ คลายกอด ขอบคุณ เปลี่ยนตำแหน่ง ต่อเพื่อนนะครับ เราจริงใจต่อเพื่อน หลับตาแล้วต้องเงียบจริงๆครับ ใช้สมาธิกับตัวเองส่งสิ่งที่ดีๆให้กับเพื่อนเรา ส่งพลัง ส่งความปรารถนาดีให้กับพี่น้องเรานะครับ ให้กำลังใจครับ คลายกอด คลายกอด ขอบคุณ เปลี่ยนตำแหน่ง